Follow Mee ใน อี พี นี้ครับ เรายังคงอยู่กันที่โตเกียวบิ๊กไซต์ในงาน Japan Mobility Show ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เป็น part ที่ สี่ แล้วจ้า ก็คาดว่าจะจบแล้วล่ะใน part นี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โตเกียวบิ๊กไซต์ Japan Mobility Show นะครับ เราก็มางานในรอบสื่อมวลชนในวันนี้ครับ ตัดมาแล้ว สาม อี พี นะครับ ตั้งแต่ อี พี สองหนึ่งแปด อี พี สองหนึ่งเก้า และ อี พี สองสองศูนย์ นะครับ ก็สามารถย้อนเข้าไปในตาม Link ที่แปะไว้ในแคปชั่นได้เลยนะครับ ใน อี พี นี้ก็จะบอกเหมือนเดิมครับว่าการนำชมงานแบบพี่หมีเนี่ยไม่ได้เจาะลึกรถยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับ จะเป็นการนำชมงานแบบรวมๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่ม อี พี ที่ สี่ กันเลยครับ ที่ตรงนี้เลยจ้ะ Start Up Future Factory นะครับ ชื่อก็บอกแล้วครับว่าเป็น Start Up นะครับ ก็เป็นการระดมไอเดียของคนรุ่นใหม่และบริษัท Start Up ใหม่ๆนะครับ เอามาจัดแสดงในงานนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของงานเนี่ยเขาใจกว้างมากเลยนะ เปิดโอกาสให้บริษัทเล็กๆ หรือว่าบุคคลกลุ่มเล็กๆนะครับ ได้มีพื้นที่นะครับในการจัดแสดงไอเดียเทคโนโลยีในการด้านยานยนต์และการขนส่งมวลชนนะครับ ด้วยความที่เป็นไอเดียนะพี่หมีก็จะไม่ถ่ายเยอะนะครับ ถ่ายแบบผ่านๆละกัน เพราะว่าเป็นไอเดียของเขา แต่สำหรับงานชิ้นนี้ไม่ถ่ายไม่ได้เลยครับ Zip Infrastructure นะครับ การขนส่งแบบแขวนหรือ Zip Line นั่นเองครับ ซึ่งเอามาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ อาจจะไม่ได้มีการขนส่งมวลชนใหญ่ขนาดนี้ที่สร้างเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับ จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ถูกนักนะครับ ตอนนี้เนี่ยใช้แค่ในบางชุมชนหรือว่าบางท้องถิ่นเท่านั้นเองครับ ในช่วงสั้นๆ เอาไว้มีโอกาสนะครับ พี่หมีจะไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะถ่ายการขนส่งแบบซิปแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันจ้า
まあ、私自身はフィリピン、非常に渋滞が激しい。まあ、もちろん鉄道も入れつつ、こういったライトな交通システム。
ในตอนที่แล้วว่าด้วยเรื่องอดีตแล้วนะครับ เรามาดูโตเกียว Future Tour บ้างนะครับ อีก สิบ ปีข้างหน้าชีวิตในโตเกียวจะเป็นยังไง ที่นี่เขาจำลองเป็นทัวร์มาให้เราชมนะครับ พร้อมแล้วเราเข้าไปเดินชมกันได้เลยจ้า
男性の育休取得率もじゅうごばいに増えました。交通事故の発生件数は半分近くに減少し、年間シーオーツー排出
きゅうじゅうきゅうてんきゅうパーセント。
สัตว์เลี้ยงในอนาคตของเรานะครับ อีกหน่อยจะเป็นเจ้าหุ่นยนต์น้องหมาตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกินอาหาร แต่ต้องกินไฟนะครับ ไม่ต้องพาไปหาหมอ แต่ต้องพาไปซ่อมบำรุงจ้า
これは何をしてるんですか？これはあの脳と
結構有名なパーキンソン病ですね。
量子コンピュータは心臓部の量子ビットチップまでこのような
แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อก็ขนเทคโนโลยีล้ำอนาคตมาจัดแสดงกันนะครับ
マイナスにひゃくななじゅうさんてんいちさんどの環境です。量子コンピュータではパルスチューブ冷凍機でヘリウムが液化するマイナスにひゃくろくじゅうきゅうてんいちごどまで冷却。さらに先端に向かって希釈冷凍機でさらに冷却していきます。このゴールドに見えるパーツは熱冷凍率の高い純粋な銅。
คำว่าวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปนี่อีกหน่อยจะเป็นจริงก็ได้นะครับ
ステアリングでもご覧いただきましょう。電動車ならではのトルクと安定したグリップを見ていただけます。そしてコンディションテストをしてみましょう。タフな状況でも安定した走行性能を発揮する様を再現しています。いかがでしたか？誰しも購入する前に性能やパフォーマンスはよりリアルに知りたい。理想的な Mobility ライフのためにディーラー展示もまだまだ進化していきます。東京フューチャーツアーでは
สถานีรถไฟอีกหน่อยอาจจะแทนที่ด้วย Sky Drive Station นะครับ
これで終了です。フライトはいかがでしたか？引き続き東京フューチャーツアーをお楽しみください。
การขนส่งทางน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานมากขึ้น แทนที่เรือกลนะครับ ด้วยเรือพลังลมครับ Wind Hunter รถไฟเราไม่ได้เติมน้ำนะใช้น้ำมัน อาจจะเป็นแค่คำพูดเล่นก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ Hydrogen Train เริ่มให้บริการแล้วนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ถูกนำมาใช้การประมงก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ สังเกตนะ เจ็ตลำนี้นะครับ สามารถออกไปตกปลาได้เลย เจ้าเรือเหาะประหยัดพลังงานคันนี้นะครับ อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแทนที่ขึ้นมาก็ได้นะครับ ชีวิตคนเมืองนะครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ เรามาดูกันสิครับว่า City Life ของเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เริ่มจากเจ้านี้เลยจ้า People Mover หรือว่าเจ้ารถบัสขนาดเล็กนะครับ ที่เดินทางโดยอัตโนมัติ
こんにちは。
คันนี้เราชมมาแล้วที่บูธอีซูซุนะฮะ กราฟฟิตี้ทั้งหลายครับ อีกหน่อยเนี่ยคุณสามารถมา paint แบบดิจิตอลแบบนี้ได้เลยนะครับ แสดงผลงานให้เต็มที่ เสร็จแล้วก็ลบทิ้งไปครับ เมื่อไม่ต้องการนะครับ ยานยนต์แห่งอนาคตทั้งหมดถูกรวมไว้ที่มุมนี้ครับ เราสามารถทดลองขับขี่ได้ด้วยนะ แต่พี่หมีไม่ได้ลองเล่นหรอกกลัวหัวทิ่ม ไรเดอร์อาจจะไม่ชอบสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าเจ้านี่คือ Autonomous Delivery สั่งของแล้วเขาก็จะมาส่งให้เราถึงบ้านด้วยเจ้านี่ครับ ระบบรถส่งของอัตโนมัติ ไม่ต้องพึ่งมือที่สอง มือที่สามอีกต่อไป
ありがとうございます。
ไม่ใช่แค่ของนะครับ คนนะครับก็สามารถเดินทางได้ด้วยรถแท็กซี่อัตโนมัติแบบนี้จ้า แม้กระทั่งวงการท่องเที่ยวครับ ก็ถูกสั่นสะเทือนด้วยเจ้านี่เช่นกันครับ เราสามารถ start your journey หรือว่าหาข้อมูลการท่องเที่ยวได้ผ่านของสิ่งนี้ครับ รถ Information ซึ่งสามารถแสดงผลให้เราเห็นเลยว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
これからのじゅうねんを使って、他の誰でもない私たちだから、せっかくなら思いっきりワクワクできる未来を描きたいですよね。なんてことを言っています。
ทุกที่เป็นที่ทำงานของคุณได้ด้วยเจ้านี่ครับ Mobile Office
意外となる街を一緒に生成しますね。ポチッとな。今回用意したのはにせんにじゅうごねんの一般的な街を再現したものです。ではでは、この街をベースににせんさんじゅうごねんの景色を作ってみましょう。じゅうねんごにはいろんな新しい Mobility が街を彩ります。イーブイや新型車両、自動運転車両、脱炭素燃料車がより多く普及していくと予想されます。日本における温室効果ガスの年間排出量はどんどん削減できており、ここじゅうねんでにじゅっパーセント以上も減りました。さらに、ゼロインフラを促進することで、赤信号の注意喚起や信号待ち防止。
คนเดินช้าไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยในการข้ามถนนอีกต่อไปครับ เพราะเจ้านี่ตรวจจับเลยว่าตอนนี้คนแก่ข้ามถนนอยู่ แล้วทำไมต้องมาแก่ตอนฉันเดินวะ
ちょっと手を加えてみましょう。
เขียนตอนกูข้ามมันขึ้นเป็นคนแก่เนี่ย
電気自動車が走りながら運転できるレーンを追加してみる。
もう一度再生とか。見ながら充電できれば、
โซล่านะครับ
電池残量を心配してドキドキすることがなくなって最高ですよね。しかも嬉しいことはそれだけじゃなく、車両に搭載するバッテリーを小型化できるんです。Mobility のデザインがもっと自由になりますね。だけでなく、水素ステーション。
อยากไปปั่นเสือภูเขาแต่ไม่มีเวลาเดินทาง เจ้านี้คือคำตอบครับ เสือภูเขาแบบ simulator ในห้องนี้นะครับ จะเจอน้องผู้หญิงคนนี้อะแวะทักน้องคนนี้หน่อยแล้วกัน
こん に ちは。
Can you speak English?
ビデオナビゲーターのつもり。赤桜とても活気に満ちて素敵です。
Can you speak English?
I'm sorry you're a navigator. The red shirt is so vibrant and wonderful. Have you had a chance to test drive the mobility of the future?
นางรู้ด้วย นะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อแดงมาคิดดูแล้วกัน ฉลาดขนาดไหน
Yes. Yes, I do.
That's great to hear. What part of the future mobility are you most excited about?
ตอบช้าเนี่ย นางก็มีการ repeat คำถามให้เราด้วยนะ
Everything.
That's wonderful. By the way, have you weeded your garden recently?
Not yet.
ตอบผิดไม่เข้าใจน่ามีการเอียงหูมันบอกว่า เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
Sorry, I missed it.
เหมือนฉันได้ยินผิดพลาดหรือเปล่า
Could you repeat that, please?
I haven't.
That's wonderful. Do you like gardening?
I don't like gardening.
It's okay not to like gardening. What hobbies do you enjoy instead?
Outdoor life.
Outdoor life sounds amazing. What do you enjoy doing outdoors? Here you can experience the symbiosis of nature and mobility. Please take your time.
Bye bye.
คิดว่าน้องคงปวดหัวกับผมพอสมควรนะครับ bye bye เสร็จน้องแบบกูขอไปพักก่อนละ bye bye ลาก่อน ผมชอบนะ Interactive เอ ไอ อ่ะที่มันฉลาดแบบเนี้ย เมื่อกี้น้องพูดถึงเรื่องการทำสวนนะครับ เราไปชมเรื่องของการทำสวนแบบอนาคตกันบ้างดีกว่าครับ ไปกันเลย
อืม จ้ะตอนนี้น้องออกมาทำงานข้างนอกแล้วค่ะ
นอกจากมอเตอร์ไซค์ที่เป็นวิดีโอเกมแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์โปเกมอนก็มาจ้า นี่ไง
この位置から決められてしまったら相手の選手も手に負えませんよね。あ、キー選手、ちょっと照れてますね。
อันนี้มาถ่ายไม่ทันนะครับ หุ่นยนต์เล่นบาสจบพอดีตอนมาถึง
ที่ขาดไม่ได้นะฮะต้องมี food truck นะอยู่ที่นี่นะครับ มาญี่ปุ่น ซึ่ง food truck มีด้วยกันหลายจุดนะฮะมีทั้งข้างบนนี่แล้วก็ข้างล่างด้วย เราก็เดินหากัน ถ้าหิวก็แวะ food truck เอา เอ่อฮอสามสี่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ จะเป็นเรื่องของ part machinery แล้วก็ tools นะก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่าย เพราะว่ามัน ไม่น่าจะเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ผมเท่าไหร่ เอาแหละ หาของกินดีกว่าตอนเนี้ย ได้เวลากินแล้ว รับสื่อก็สื่อกินก่อนนะครับ
ตั้งโต๊ะไว้ให้หลายจุดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรอบปกติเนี่ยก็น่าจะคนแน่นพอสมควรเลยทีเดียว อันที่จริงนะครับ เราสามารถสแกนได้ดูเลยนะครับว่า food truck แต่ละคันเนี่ย แต่ละจุดเนี่ยมีอะไรขายกันบ้าง ก็เลือกเอาตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ซึ่งอาหาร food truck นะครับมีด้วยกันหลากหลายสัญชาติมากเลยนะฮะ ทั้งอาหารญี่ปุ่นเนื้อย่างแฮมเบอร์เกอร์ เคบับนะฮะ แต่หาอาหารไทยไม่เจอจ้ะ เมื่อกี้ตอนหิวๆนะบอกว่าฮอสามฮอสี่จะไม่เข้ามาถ่ายละ
ตรงนี้เป็นอะไหล่ยนต์นะครับฮสามและฮสี่
แต่ตอนนี้อิ่มแล้วครับ มีแรงเดินแล้วนะครับ ก็เข้ามาถ่ายซะหน่อยครับว่าในฮอที่เป็น Accessory เรื่องของ Vehicle Part เนี่ยนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่เข้ามาเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับ ก็บอกว่าเขาจัดแสดงได้อลังการมาก ลืมภาพการแสดงชุดประดับยนต์ที่ขายของแบบไทยๆได้เลยครับ ที่นี่ก็คือแสดงเทคโนโลยีประดับยนต์แบบจริงจังมาก ไม่เชื่อดูบูธนี้เป็นต้น
まさに気が利く未来の乗り物。ユーザーを見守って快適に過ごせる工夫がいっぱいじゃ。居心地の方はどうじゃ？
いやー、乗る前から至れり尽くせりだったのに、さらにこの車内の心地よさ。
それは乗っている人の状態をモニタリングするシステムが起動し、いろんな心地よさを車が判断し提供してくれてるんじゃ。まずは君の体のこりを検知し。
あ、ルーフの照明が私の好きな海みたいな青色になりました。
はい。ありがとうございます。
ชมกันยาวนานถึง สี่ ตอนเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจากกันไปพี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee ของเราไว้ด้วยนะครับ เรามี Super Thanks ด้วยนะสนับสนุนการเดินทางให้พี่หมีผ่าน Super Thanks ได้เลยจ้า ป้ายเขาก็บอกแล้วครับว่า see you again safe journey home แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนั้นคอยติดตามนะครับ